ต้องพอสูงอย่างเดียว
วันนี้พี่อารีนาก็กำลังจะตามลุงกับป้านะคะ อันนี้ก็คุณลุงเกียรติหัสนะคะ นี่ครูแอนนะคะป้าแอนของเรานะคะ เราก็กำลังจะไปบ้านนาต้นจัน ซึ่งวันนี้พี่อารีนาก็เวรบ่ายแต่แบบก็จะไปในช่วงนี้น้องสัญญาน่ารักเลย สวัสดีค่ะน้องสัญญานะคะ ก็เราก็พี่อารีนาไม่เคยไปแต่ว่ามีคนพูดหลายครั้งเรื่องเกี่ยวกับบ้านนาต้นจันนะว่า วันนี้ก็จะไปแต่ก็กลับมาขึ้นเวรบ่ายเหมือนเดิมนะคะเพราะไม่ทิ้งหน้าที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงพี่อารีนาไม่เคยไปจริง ๆนะคะ ตามเลย แม่พี่อดออม มาเที่ยวที่นี่ หนูจะเป็นไกด์ให้แม่พี่อดออม สวัสดีนะคะ น้องๆทุกคนวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะ แต่พี่อารีนาก็ยังทำงานอยู่นะคะ ในวันนี้เนี่ยพี่อารีนาก็มาเที่ยวที่ อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะตำบลบ้านตึกนะคะ ก็มา ที่รีสอร์ทเอ่อที่เรียกว่าพาราไดซ์เนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะให้พี่เขามาแนะนำสถานที่ของเขานะคะ ก็เป็นเอ่อลักษณะรีสอร์ทที่เอ่อ มีสระว่ายน้ำนะคะ มีที่เล่นน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะพี่อารีนาก็เพิ่งมาถึงนะคะ แล้วก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้จะเล่นน้ำกับเขาหรือเปล่านะคะ ไม่ได้เอาชุดมา <laughs> เราก็มาดูปลาน้อยในสระน้ำนะคะ ปลาน้อยๆฮัลโหลปลาน้อยฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องสัญญานะคะ ลงมาเล่นน้ำคนเดียวนะคะ เพราะว่ากระเพาะน้อยไม่ไม่กินอะไร ผู้ใหญ่ก็ทานไป เดี๋ยวป้าลงมาเล่นด้วยนะคะ ถ้าป้าคิดว่าป้าจะกล้าพอ จะเล่นน้ำดีไหมคะ โอ้ my god ไม่ลึกอะ ไม่ลึก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ เราก็มาไล่จับปลาตัวน้อยๆกัน นี่ปลาน้อย ปลาน้อยสัญญา พี่อารีนาจับได้แล้ว อากาศร้อนนะคะ ก็มาว่ายน้ำกันเนาะ สี่โมงเย็นพี่อารีนาก็อยู่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ดูแลคนไข้เหมือนเดิม ชีวิตพยาบาลก็เงี้ย <laughs> ปลาน้อย สนุกสนานกับน้ำนะคะ แตงโมก็เอานะ อันนี้นะคะ น่ากินไหมคะ ร้อนแบบนี้นะ พี่อารีนาจะกินแล้วนะ ก็มือนี้นะคะก็เป็นการจัดของนี่นะคะ นี่สวยไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะก็คือเป็นเจ้าของของรีสอร์ทนะคะ กับคุณลุงที่เป็นเอ่อคุณลุงเป็นเชฟด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้คุณลุงยุ่งมากนะคะ คุณลุงเป็นเชฟจากสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้ามาที่ร้านอะไรนะคะคุณบาง
ไฮเลไลพาราไดซ์รีสอร์ทจ้า
ไฮเลไลพาราไดซ์รีสอร์ทอยู่ที่ตำบลบ้าน
พาราไดซ์ ตึก
ตึก
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยจ้า มีสระว่ายน้ำมี
ใช่ค่ะ
จ้าสนามเปตอง
ค่ะ
สนุกเกอร์
อ่ามีหมดเลยนะคะ ถ้ามานะคะ เข้ามาทางซอยบ้านตึกนะคะ เอ๊ะห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์กี่กิโลนะคะสี่สิบโลได้ไหมคะคุณป้า
ประมาณจ้า
สี่สิบโลนะคะ ก็ลองมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ เพราะว่าที่ที่สระเนี่ยก็มีการฆ่าเชื้อในเรื่องของโควิดทุกวัน
จ้า ห้องก็ล้างด้วยไอ้อะไรนะแอลกอฮอล์จ้ะ
ใช่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนฉีดวัคซีนมาก่อนนะคะ อ่า ก็แนะนำให้เท่านี้นะจ๊ะ
จ้า ขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ